สวัสดีครับผม พบกับ BAOFAI CHANNEL นะครับทุกคน มาเลาะเบิ่งตลาดกลางคืนของสะหวันนะเขตนะครับทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ภายในตลาดนะครับ ตลาดยามกลางคืนนะครับ เขาขายแนวกินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับทุกคน รอให้เบิ่งคืนนะครับ มีหลากหลายห้างฮ้านนะครับทุกคน เยอะมากนะ แนวกินนะครับ เยอะมากนะ หลากหลายชนิดนะ ไอ้ผู้สาว <laughs> โอเคครับ ทีมงานเดียวกันนะครับ เขามาเที่ยวนะครับ ดูครับ บรรยากาศนะครับ ตลาดนะ คนเที่ยวนะครับ คนกินเยอะมากนะ ดูครับ วัยรุ่นนะเขามาเที่ยวกลางคืนนะ ดูครับ บรรยากาศห้างฮ้านต่างๆ นะครับทุกคน เยอะมากนะ เดี๋ยวย่างเลาะไปในนะทุกคน บรรยากาศนะ บรรยากาศโดยรวมนะทุกคน ดูครับ อันนี้เป็นฮ้านตำนะทุกคน ดูครับ ดูครับ มีหลายโซนด้วยนะครับผม ดูครับ เป็นฮ้านกอล์ฟนะครับ กอล์ฟเก็บนะ โซนที่ 2 เลยทุกคน คนมาเที่ยวเยอะมากนะทุกคนนะ ว่าจะเป็นลาว เป็นไทยนะครับ ต่างประเทศเลยนะครับทุกคน เยอะมากนะคนมาเที่ยว เครื่องหวานก็มีขายนะทุกคน เป็นของหวาน ปลาหมึกนะครับ จิ้งหรีดนะ มีเยอะ บาร์บีคิวเลยนะครับทุกคน อีกโซนที่ 2 นะทุกคน ดูครับ บรรยากาศภายในนะ ปิ้งจีนนะครับทุกคน ดูครับ คนมาเที่ยวเยอะมากนะ บรรยากาศนะครับ ภายตลาดกลางคืนนะครับ ของสะหวันนะเขตนะ
ตะหลาดลาวเจริญ
ลาวเจริญเนาะ โอเค เป็นตลาดลาวเจริญนะทุกคน